น้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมวันนี้พี่เอ็มถึงเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่เอ็มได้ปลอมตัวครับ มาเป็นเจ้าเบคอนน้อย แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ Basically FNF นะครับอันว่าเหมือนว่าคนนี้ก็เป็นเจ้าเบคอนน้อยก็ขอเจอหน่อยละกันนะครับ เอาเป็นเพลงแบบ simple simple นะครับปิโกจัดไป เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอ็มลืมเปิดเสียงเพลงนะครับผมฮัลโหล โอเคมา อันนี้ก็ดังเกิน โอเคมา เป็นยังไงล่ะ ไม่พลาดเลยนะครับ เป็นไงล่ะ นี่ ไม่พลาดครับ ไม่พลาดครับ แต่เหมือนว่าน้องคนนี้เขาจะพลาดบ่อยมากเลยนะครับ นี่ โอ้โห น้องพลาดคืออย่างเยอะ ไปต่อครับ เฮ้ย เหมือนว่าจะพลาดนิดหน่อยนะครับผม เรียบร้อยครับ รอบนี้พี่เอ็มคิดว่าพี่เอ็มก็น่าจะเป็นผู้ชนะไปหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับ 41,000 ต่อ 6,200 คะแนนนะครับ โอเค ต่อไปก็หาเหยื่อใหม่ก่อนแล้วกันครับ แต่เหมือนว่าทุกคนก็มีคู่กันหมดแล้วนะทุกคน ดูดิ เหมือนว่าแต่ละคนเขาก็มีคู่กันหมดแล้วอะครับ ทำไมพี่เอ็มไม่มีคู่อยู่คนเดียวล่ะนี่ พระเจ้า โอ้โหเพลงนี้เพลงเร็วครับ โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โห สุดยอดไปเลยนี่ โอ้โห สุดยอดครับ แล้วคู่นี้เขาเล่นเพลงอะไรกัน อ๋อ เพลงนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ เฮ้ย เหมือนว่าจะมีคนเข้ามาครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มจะไปยืนรอที่แท่นแล้วกันนะครับ มาดูกันว่า น้องเขาจะเข้ามาเล่นกับพี่เอ็มหรือเปล่านะครับ นี่ปลอมตัวเป็นเจ้าเบคอนน้อยแบบ เราไม่เก่งครับ เราไม่เก่ง เรามาแบบไม่เก่งนะครับผม <laughs> มาดูกันครับว่าจะมีน้องคนไหนที่จะเข้ามาเล่นกับพี่เอ็มหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ เมื่อไรจะมีคนเข้ามาเล่นกับพี่เอ็มนะครับเนี่ย ฮัลโหล มาสิครับคนนี้ <laughs> มาเร็วมาเร็วอยากเล่นแล้วครับ มาเร็วมาเร็ว รออยู่นะครับ เฮ้ย เขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับ เอ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า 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 อยู่ตรงนี้ครับผมจะเลี้ยวไปไหนล่ะอ้าวมีคนมาแล้วเรียบร้อยจัดไป รอบนี้นะครับขอเป็นเพลงนี้แล้วกัน <laughs> มาดูกันว่าจะได้เล่นเพลงนี้หรือเปล่านะครับ ใช่ไหมไม่มั่นใจ เฮ้ยใช่ครับใช่ป่ะ น่าจะใช่เนาะหรือไม่ใช่ไม่มั่นใจนะครับ นี่ไม่พลาดไม่พลาดครับ นี่เป็นไงล่ะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า นิดหน่อยครับไม่เป็นไร นี่ยังได้อยู่ครับ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย โอเคมา โอเคยังได้อยู่นะครับ ต่อไปก็ตาของพี่ไปแล้ว เฮ้ย no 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 ถือว่าพลาดไปเยอะมากเลยครับเมื่อกี้ แต่ก็บอกเป็นอย่างดอกคนนอกสายตา จะบ้าเหรอ no ขอเข้าสู่โหมดจริงจังสักครู่นะครับ ปาปี เรียบร้อยครับรอบนี้ก็น่าจะชนะไปนะครับ หรือเปล่าไม่มั่นใจ โอ้โห 86,800 คะแนนนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะแบบยั่งเยอะอ่ะเอ้ย ไปหาเหยื่ออะไรใหม่ครับ จะมีใครมาเล่นกับพี่เอ็มบ้างหรือเปล่านะเฮ้ย แล้วแก๊งนี้เขามาเป็นแก๊งคืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยนายเราขอเต้นด้วยได้ไหมครับนี่อ่ะสู้ๆครับสู้ๆครับเย่ เหมือนว่าน้องคนนี้พี่เอ็มจะเคยเล่นไปแล้วด้วยนะครับนี่สู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับโอเคมา เฮ้ยนายมาเล่นกับเราหน่อยสินายอ่ะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะมารอคนใหม่แล้วกันนะครับ ไม่มั่นใจว่ารอบนี้จะเจอใครนะ จะมีน้องคนไหนเข้ามาเล่นกับพี่เอ็มบ้างหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับเอ้ยนายสองคนอะนายมาหาเราหน่อยนายมาหาเราหน่อยครับอ้าว อีกแล้วเหรอ นาย เราเป็นคนไม่มีคู่สินะเนี่ยโอ้โหพระเจ้า โอเคไม่เป็นไรครับเหมือนว่าจะมีคนใหม่เข้ามานะครับก็ ขอให้เขามาเล่นกับพี่เอ็ม หรือเปล่า ไม่ใช่ด้วยนะครับผม โอเคครับมาตอนนี้พี่เอ็มก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับเหมือนว่าน้องคนนี้เขาอยากจะหาคนแข่งด้วยหรือเปล่าใช่ไหม เจอกันเอาเป็นเพลงนี้ละกันนะครับผม ไม่มั่นใจว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ สำหรับเพลงเมื่อกี้เอ้ยใช่ไหมอ่ะ คุ้นๆหรือว่าใช่ ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว อันนี้คือเพลงอะไรอ่ะลืมไปเลยครับเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเร็วเกินไป no โอเคได้อยู่ แต่เหมือนว่าน้องเขาน้องแจ็คนะครับเขาจะพลาดเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหน้องสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับผม no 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 โอเคได้อยู่ถึงจะพลาดไปเยอะก็เถอะนะครับ <laughs> แต่เหมือนว่าน้องเขาจะพลาดเยอะกว่าพีเอ็มนะ โอเค ไปนะครับผม เอ้ยพลาดไปทีนึง โอเค เรียบร้อยครับ หวังว่าจะชนะแน่นอน 100% นะครับผม 78,000 ต่อ 13,000 คะแนนนะครับ พี่เอ็มก็ขอไปหา คู่ต่อสู้คนใหม่แล้วกันนะครับ มาดูกันว่าคู่นี้เอ้ยคู่นี้เขายังไม่เล่นกันเหรอเฮ้ยนั้นขอสู้ได้ไหมครับ จัดมา น้องคนไหนอยากแข่งกับพี่เอ็มได้เลยครับคนนี้เหรอเอาเป็นเพลงมาแล้วกันนะครับ
3, 2, 1, go!
3 2 1 go โหมีกองเชียร์ด้วยครับผมนี่เฮ้ยจังหวะนี้แหละอย่างชอบ ยังได้อยู่ เดี๋ยว เฮ้ยเหมือนว่าน้องคนนี้ก็เหมือนว่าจะเก่งนะครับ พีเอ็มจะไม่ยอมแพ้แน่นอน ไม่พลาดนะครับผม เอ้ยนายเก่งเกินไปหรือเปล่า No เฮ้ยน้องๆครับ รอบนี้พี่เอ็มอาจจะแพ้ไปก็ได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้แหละครับที่มันยากยากแบบโอ้โหโคตรยาก เฮ้ยได้หรือไม่ได้ไหมเดี๋ยวอะไรวะนี่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหจังหวะอันตรายเหรอครับ อย่างยาก คือรอบนี้ครับพี่เอ็มไม่มั่นใจ 100% นะครับว่าพี่เอ็มจะชนะหรือเปล่านะครับผมแต่ก็มาดูกันว่าจะชนะหรือไม่ครับ โอ้โหกดผิดอย่างเยอะ คือรอบนี้พี่เอ็มกดผิดไปอย่างเยอะเลยครับ และแล้วพี่เอ็มก็ได้คะแนนไป 54,000 คะแนนนะครับถือว่ายังชนะอยู่นะครับ มีน้องคนไหนอยากมาประลองกับพี่เอ็มอีกไหมครับมีหรือเปล่าในกลุ่มเนี้ยมีหรือเปล่าครับมาเลยดีกว่านะ เฮ้ยเหมือนว่า อันนี้จะเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับมาขอลองหน่อยแล้วกันว่าคนนี้เขาจะเก่งหรือเปล่านะครับกับเพลง นี้ไปเลย น้องอัลทรานะครับผมน้องอัลทรา เดี๋ยวน้องพลาดอย่างเยอะ ได้อยู่ no ได้อยู่ครับ สู้ๆนะครับผมสู้ๆครับ เอาเดี๋ยว น้องเขาออกไปแล้วครับทุกคน <laughs> น้องเขาหัวร้อนออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาเป็นว่าก็สำหรับเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยครับคือเกมนี้เหมือนว่าเขาจะได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากเกม Friday Night Funkin' หรือเปล่าครับใช่ไหมแต่ว่าตัวเกมจริงอะครับพี่เอ็มก็ยังไม่เคยเล่นนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย